สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับผม Jatthawalak Benta อีกครั้งนะครับ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบกับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวบีบีกันให้ทุกคนได้ชมกันอีกเช่นเคย และปืนในวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ Beretta m92fs นะฮะ <laughs> ปืนโมเดลนี้เนี่ยมีชื่อเรียกในภาษาไทยหลายชื่อเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง แต่ที่คนนิยมเรียกกันมากที่สุดเนี่ยก็คงไม่แคล้วปืนพระเอกครับผม เพราะว่าปืนโมเดลนี้นะครับ ถ้าคนไทยเห็นเนี่ยก็ นิยมเรียกด้วยชื่อเล่นของมันนะครับ ปืนพระเอก เพราะว่าในช่วงหนัง หรือละครนะครับ ปี แปดสิบ ถึง เก้าสิบ เนี่ยเขานิยมที่จะนำปืนนี้ลงไปแสดงนะฮะ แบบ พระเอกเอาไปยิงผู้ร้ายอย่างเงี้ยทำให้คนไทยส่วนมากเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากับปืนโมเดลนี้เป็นอย่างดีนะครับ มันดูโฉบเฉี่ยว เท่และบึกบึนนะครับ ดู อาจ ด้วยเหตุผลทั้งหลายที่ผมพูดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นสายที่ว่าคนซื้อปืนสั้นแก๊สกระบอกแรกเนี่ยนิยมซื้อเจ้ากระบอกนี้มากๆเลยครับ ตัวนี้เป็นปืนตัวฮิตในตลาดเลยนะครับ <laughs> มีอะไรรองรับอะไรครบ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวมันให้ทุกคนได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นวิพากษ์ภายนอก วิพากษ์ภายใน บอกข้อดีข้อเสียของมันนะครับ เท่าที่ผมทราบนะ แล้วก็จุดที่ผมชอบหรือไม่ชอบในปืนกระบอกนี้เป็นความเป็นส่วนตัว ก็จะมีการบอกทุกอย่างครบสิ้นทุกกระบวนความนะครับ และสุดท้ายก็จะมีการยิงโชว์ทดสอบอะไรต่างๆนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นถึงสมรรถภาพของเจ้าปืนยี่ห้อนี้รุ่นนี้กัน ดังนั้นแล้วพลาดไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อนของคุณ และกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมพัฒนา และหาไอเดียใหม่ๆในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆต่อไป โอเคครับสำหรับวันนี้เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันตั้งแต่กล่องเลยนะครับผมสำหรับ bb gun อัดแก๊สค่าย we ก็จะมาในกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ แทบจะทุกรุ่น ไม่มีอะไรมากครับผมบนกล่องก็จะระบุชื่อปืนชื่อรุ่นเอาไว้นะครับ แล้วก็โฆษณาเนี่ยสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะจ๊ะอ่าแล้วก็ มีคำเตือนสำหรับเด็กที่อายุยังไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับผมอ่าว่าต้องใช้โดยโดยมีความรู้นะครับ ไม่ใช่เอามาเล่นแล้วขาดวุฒิภาวะฮันแน่ฮันแน่โอเค แล้วก็มีโลโก้ we นะครับ พร้อม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ บนกล่องกระดาษเนี่ยก็คือสเปคของปืนครับผม
เนื่องจากว่าปืน bb gun ของค่าย we เนี่ยบางทีมันจะมีรุ่นย่อยออกมาอีกมากมายเลยนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะซื้อบาเร็ตต้าใช่ไหมฮะ อ่า นี่ผมตัด พี เอ็กซ์ โฟร์ ออกก่อนนะ อ่า ถ้าคุณอยากซื้อบาเร็ตต้ามันก็จะมี เอ็ม เก้าสิบสอง มี เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ใช่ไหมฮะ เอ็ม เก้าสิบสอง ก็คือที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ คางมันมนคลาสสิกนะครับ แต่ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง เนี่ยคางมีรางติดอุปกรณ์มาให้ อ่า มันก็ไม่เหมือนกันอีก คุณอยากได้บาเร็ตต้าตัวไหนนะครับ แล้วคุณอยากได้สีดำหรือสีเงินล่ะ ทั้งสองรุ่นที่เก่ามาเนี่ยมันก็มีทั้งสีดำสีเงินนะครับ แล้วคุณอยากได้ระบบการยิงแบบไหนล่ะครับ semi ล้วนหรือแบบปรับ auto ได้ด้วย เห็นไหมครับ <laughs> มันมีความหลากหลายครับ ดังนั้นก่อนที่จะซื้อก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ คือบางคนไม่รู้แล้วแบบรีบไปซื้ออย่างเงี้ย ก็เคยมีคนพลาดนะครับ ส่วนมากเขาเลือกจากสีก่อนสีมันไม่ค่อยมีคนพลาดหรอก แต่ว่าไอ้เก้าสองไอ้ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง นี่มันเคยมีคนซื้อพลาดจริงๆนะแบบบางทีดูคร่าวๆมันดูดูเหมือนๆกัน ไม่ทันสังเกตไงฮะ <laughs> มันจึงสำคัญมากที่คุณจะตรวจสอบสเปคหน้ากล่องนะครับ แล้วก็ปืนในกล่องด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าคุณอุตส่าห์ลงเงินของคุณเพื่อซื้อสิ่งที่คุณอยากได้มาแล้ว คุณก็สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบด้วยตัวของคุณเอง มาต่อกันดีกว่า โอเค ว่าแล้วก็เปิดกล่องได้เลยนะฮะ เมื่อเปิดมาสิ่งที่คุณจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นคู่มือเป็นอย่างแรกเลย คู่มือทำมาดีนะครับผม เนื้อกระดาษโอเค ก็จะบอกถึงวิธีการใช้งานส่วนประกอบต่างๆของปืนนะครับ แบบคร่าวๆ และรวมถึงวิธีการถอดประกอบนะฮะ และที่สำคัญที่สุดก็คือไดอะแกรมปืนครับผม เป็นการบอกชิ้นส่วนของปืนที่ เป็นองค์ประกอบนะครับ ทั้งแม็กทั้งปืนอย่างละเอียด ดังนั้นคุณควรศึกษามันให้ดีแล้วก็เก็บมันไว้นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทิ้ง และบนตัวปืนก็จะมี สติกเกอร์นะครับ Made in ไต้หวันแบบนี้ฮะ แปะเอาไว้ด้วยเพื่อ ให้คุณเช็คได้คร่าวๆว่าอย่างน้อยปืนนี้ก็ไม่ได้ผ่านการปูยี่ปูยำจากไข่มาก่อนนะครับ ทั้งนี้ปืนก็จะอยู่ในถุงพลาสติกหุ้มอีกทีนะครับ แต่ว่าผมทิ้งไปแล้ว แล้วผมเอารังไข่นี้มาบุแทนเพื่อถนอมปืนนะฮะ ปืนก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับ แล้วแมกกาซีนก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค ตามนี้ครับผม ว่าแล้วเราก็มาดูปืนกันได้เลยครับ มาว่ากันในส่วนของตัวปืนนะครับ ก็เริ่มกันที่วัสดุก่อนเลยดีกว่า วัสดุปืนทั้งกระบอกนะครับ เป็น full metal body นะครับ ก็คือเป็นเหล็กล้วนนะครับ ทั้งเฟรมทั้งสไลด์ เว้นแต่ส่วนของประกับเท่านั้นนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นเหล็กเต็มนะครับ และแมกกาซีนก็เป็นเหล็กทั้งแท่งนะครับ ยันแม้กระทั่งตูดแมกกาซีนนะครับ นี่ก็ยังเป็นเหล็กนะครับ เหล็กทั้งดุ้นจริงๆครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็สำหรับ fitting นะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะ นี่ผมจะเขย่าดูนะครับ ถือว่าเสียงสั่นน้อยนะครับ โดยรวมๆแล้วปืนดูแน่นหนามากนะฮะ สไลด์สามารถโยกได้นิดเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ ถ้าแขวนไว้แบบนี้ครับ แทบไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าแน่นหนามากนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นมาจากลำกล้องตรงนี้นะครับ ที่ไม่ต้องขยับตัวยกขึ้นยกลงเหมือนพวกกล็อกหรือหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ทำให้ fitting ของมันเนี่ยดูดีแล้วก็นิ่งเป็นพิเศษนะครับ อ่า เสียงหนักแน่นนะครับผม กระชับนะฮะ เรื่องของ marking นะครับ marking เขียนตามปืนจริงนะครับ Pietro Beretta นะครับ ผลิตในอิตาลีนะฮะ marking เป็น marking ยิงเลเซอร์สีขาวนะครับผม อ่า จะไม่ใช่ร่องลึกนะครับ เป็นยิงเลเซอร์สีขาวเฉยๆ ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ย คือ marking มันขาวนะครับ ขาวแบบ ขาว ขาวจั๊วะเลยอะ <laughs> ขาวเป็นไข่ปอกเลย แต่ว่า พอผ่านเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็จะหม่นลงได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังติดทนอยู่นะครับ อ่า ต่อไปก็เป็นเรื่องของกันลื่นนะครับ ที่สามารถพบได้ทั่วไปในตัวปืน แน่นอนว่าประกับเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นกันลื่นที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ด้ามปืนนะฮะด้านหน้า มีกันลื่นทรงตรงนะครับ และด้านหลังเป็นกันลื่นทรงตรงเช่นกันครับผม และในส่วนของ accessory ต่างๆนะครับ หน้าโก่งไกมีกันลื่นนะครับ เผื่อบางครั้งเราจับแบบนี้ให้กดปืนลงนะครับ มันก็เว้ามาให้ละมีกันลื่นด้วย ก็ถือว่าดีนะครับ และ safe นะครับ กันลื่น safe กันลื่นคันแขวนสไลด์และนกครับผม นะจะได้ขึ้นนกได้อะไรแบบนี้นะครับ ขึ้นได้ ดูรายละเอียดเล็กๆกันไปหมดแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาขึ้นรายละเอียดชิ้นใหญ่กว่าเดิมบ้างดีกว่า เริ่มกันตั้งแต่ด้ามปืนเลยครับ ด้ามปืนเนี่ยให้เทียบกับแมกกาซีนนะครับผม ผมคิดว่ามือของผมเนี่ยค่อนข้างมีสัดส่วนที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าพอผมมากำกับปืนเนี่ยก็ พอดีเลยครับ ออกจะ เกือบจะขาดด้วยนะครับ ก็ว่าปลดแม็กได้พอดีนะครับ แล้วก็แขวนสไลด์อะไรลงสไลด์ได้นะครับ เพราะว่าด้ามปืนของ Beretta เนี่ยนะครับ คือมันออกแบบมาให้สำหรับฐานอเมริกันตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ ดังนั้นแล้วด้ามมันจะอวบอ้วนครับผม ไม่เหมาะกับคนไทยเท่าไหร่ถ้า ผมว่านะครับ ไม่ได้จะอะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีหรือว่าเด็กที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับ บางทีจะจับถือได้ไม่ถนัดนะครับ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นักนะฮะ อันนี้ก็ฝากพิจารณาด้วย อีกทั้งประกับมันเนี่ยไม่มีเซาะร่องมาให้เป็นที่พักนิ้วนะครับ ทำให้ด้ามมัน เรียกได้ว่าอ้วนของจริงเลยนะ ถึงถ้ายังไงถ้ารักนะครับ แล้วซื้อมาแล้วก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับมันได้อยู่ดีครับ อาจจะอ้อมมือในการกดหรือแขวนสไลด์แบบนี้นะครับ ก็ยังมีทางออกเสมอครับสำหรับคนที่ใจรักและอยากได้มันนะฮะ <laughs> จบเรื่องด้ามปืนไปนะครับผม ต่อมาก็เป็นเรื่องประกับนะครับ ประกับนี้มีโลโก้ของ ดับเบิลยู อี อยู่นะครับ จะไม่ได้เป็นโลโก้เหมือนของจริงที่เป็นสอนสามอันนะครับผม แต่ก็ถือว่ายังดูสวยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ตะขิดตะขวงใจเลยก็รับได้นะครับ แล้วก็การเลื่อนประกับนี้ก็ถือว่าโอเคทีเดียวครับผม ก็ติดมือดีนะครับ ถึงแม้มันจะต้านมือนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโดยรวมๆแล้วผ่านนะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของศูนย์นะครับ ศูนย์เนี่ยด้านศูนย์หลังยกเป็นหูกระต่ายนะครับ ศูนย์หน้าปาดแบบนี้ให้เข้ากับหน้าปืนครับ ดูแล้วลงตัว นะครับ เมื่อคุณมองผ่านมุมมองนะครับ เล็งนะคุณก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ใช่ เล็งง่ายครับผม มีจุด mark สีขาวให้ที่ศูนย์หน้านะครับ มันทำให้สามารถเล็งในที่ที่แสงน้อยหรือมืดเนี่ยได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเทียบกับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่มันเป็นศูนย์เหล็กล้วนนะนะ แล้วคุณเล็งในที่แสงน้อยคือเล็งยากมาก แต่นี้ก็ถือว่าทำให้ชีวิตง่ายขึ้นได้พอสมควรครับผม โอเค ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของรายละเอียดบนสไลด์นะฮะ บนสไลด์นี้มีกันลื่นจริงนะครับ เพื่อที่จะสามารถขึ้นลำได้นะครับ ทำให้เราขึ้นลำได้เป็นที่จับ กันลื่นตรงนี้มันไม่ เล็กเหมือน ซี แซด แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปเหมือนกล็อกนะครับผม คือโดยรวมแล้วลงตัวกำลังดีครับ เพียงแต่ว่าขณะที่ขึ้นลำแล้วบางทีนะ ผมว่ามือผมมันไปชอบชอบไปสะดุดกับ safe อะขณะขึ้นลำ อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นปัญหาไหม แต่ว่า ก็จับเป็นเผื่อหน้าๆหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าบางทีมันติดกับ safe ไง ก็เกะกะนิดแต่ไม่เป็นไรครับ นะอ่าแบบนี้นะครับผม และ จุดหนึ่งที่สามารถขึ้นลำได้นะครับ ก็คือมันปาดเว้ามาด้านหน้าให้ครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่มันมีการปาดเว้ามาให้นะฮะนี่เป็นเสน่ห์ของบาเรตต้าเลยก็คือ หน้าสไลด์มันปาดแคบลงแบบนี้ครับใช่ไหม อืมก็สามารถคีบจับนะครับ แล้วทำการขึ้นลำได้เช่นกันครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไป นะครับ ก็คือสไลด์นะครับ จะสังเกตว่าสไลด์มันเนี่ย มันไม่เหมือนกับปืนทั่วไปนะ คือถ้าปืนทั่วไปเนี่ยครับลำกล้องนอกลำกล้อง ลำกล้องปืนนะครับ ถ้าใน bb gun เรียกลำกล้องนอกอะลำกล้องนอกนะครับ ผมมันจะโดนสไลด์ปิดหุ้มอยู่นะครับ จะโผล่มาแค่ตรงช่องขัดปลอก แต่ว่าสำหรับบาเรต้าแล้วไม่ใช่ครับผม ก็คือสไลด์มันจะเปิดบนนะครับ ในปืนจริงเขาเรียกว่าลดการแจมครับ ก็คือโอกาสแจมลูกกระสุนแจมเนี่ยมันจะติดขัดน้อยลงนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่บาเรต้ามันไม่เหมือนใคร ครับต่อมาเราก็จะมาดูที่นกของมันนะครับ นกนะครับ ทรงเรียบแต่ว่าเท่ครับ อ่า เจาะรูด้วยครับ แล้วก็มีการเลื่อนตรงนี้ tactical ดีนะครับ ถ้าอยู่ชิดโครงปืนก็ ดูดีครับ ดีทีเดียว นะสำหรับนก นกสามารถขึ้นมือเปล่าก็ได้ครับ แต่จะไม่มีผลในการลั่นกระสุนนะครับ ต่อให้เราใส่แม็กพร้อมแก๊สเต็มอยู่แล้วนะฮะ ก็สามารถดรายได้นะครับ นกต่อมานะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดกิมมิกนิดนึง ก็คือมันมีสายหูครับ หูคล้องครับ ไว้ใส่สายกันตกสำหรับในทหารนะ ก็คือ option เหมือนปืนจริงเลยทุกอย่าง ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ เหล็กตรงที่หูคล้องนี่ดูแน่นหนามากเลย <laughs> ดูแข็งแรงมากครับ ไม่เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนั้นมันจะอยู่หลัง main spring มันก็เลยดูกองแกงแต่ว่านี่หนา <laughs> ครับ หนาได้ใจ ทีนี้ มาดูที่ magazine นะครับ ส่วนของตัวปืนนี่ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมามาว่าด้วยเรื่องของ magazine นะครับ magazine นะครับ มีความจุทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดนะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะให้จุเพียงแค่ตรงนี้ก็พอครับผม คือให้ลูกลงมาถึงแค่ แนวกั้น แนวกั้นไม่ให้ไม่ให้เติมลูกครับ ก็คือถึงประมาณนี้นะครับ เพื่อ ถนอมปาก magazine ครับผมไม่ให้มันอ้าเร็วนะครับ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็ถนอมสปริงด้วย แต่ถ้าถามว่าลงสนามอ่ะผมใส่เต็มไหมก็ถ้าผมได้ลงสนามนะผมก็คงใส่เต็มอัตราครับ <laughs> อันนี้แนะนำนะครับเผื่อใครเล่นสายอนุรักษ์เหมือนผมปกติผม แทบจะไม่เคยลงสนามอะไรอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ มีจุดเด่นนะครับ คือเห็นไหมครับว่า มีที่ดึงนะครับผมเป็นสเปซในการให้ดึงโดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ คือกดลงไปปุ๊บเอาดึงได้เลย มันดึงง่ายมากครับ ขนาดกล็อกมันมีกันแบบนี้มาให้ดึงแล้วบางทีมันก็ยังหลุดมือนะเพราะมันตื้น แต่นี่คือลึกครับ เวลาเติมลูกปืนบาเรตต้าเนี่ย เติมได้อย่างมั่นใจเลยครับไม่ต้องกลัวมันหลุดแล้วมันไปกระแทกปาก คือแน่นหนามากครับเนี่ยกึกเดียวใส่ลูกรัวๆไม่มีหลุดครับ โอเคนะครับสำหรับแม็ก วิภาคภายนอกสำหรับปืนบาเรตต้าก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปต่อกันที่วิภาคภายในกันเลยดีกว่าครับ นอกไปใน <laughs> เริ่มตั้งแต่การถอดปืนเลยนะฮะวางแมกกาซีนเอาไว้ก่อน หลังจากนั้น กดตรงปุ่มตรงนี้นะครับผมดันออกมานะให้หมุดตรงนี้มันลอย แล้วก็ทำการดันสลักตรงนี้ลงนะฮะ สไลด์จะทำการแยกออกจากโครงปืนได้แบบง่ายๆเลยครับ นี่ก็คือถอดออกมาแล้วครับ ชุดล่างวางไว้ guide rod ถอดปกติเลยนะครับ guide rod จะมีสลักเสียบยึดเอาไว้กับเรือน hop นะครับเรือนยิงอยู่นะครับโอเคก็ทำการดันออกหมุนข้างนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ตามนี้ครับ และทีนี้ก็สามารถเอาลำกล้องนอกออกมาได้ครับตามปกติเลย ส่วนไอ้สลักนี้นะครับ ก็จะเป็นสลักที่ บล็อกตรงนี้นะฮะไม่ให้ชุดด้านในเนี่ยมันเลื่อนออกมานะครับ โดยรวมๆนะฮะลำกล้องนอกชุดลำกล้องในตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าทำแบบนี้ก็สามารถถอด เจ้าลำกล้องในออกมาได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะทำการปรับ hop ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ตรงนี้เลย ครับ hop กับเรือน hop ก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ลำกล้องนอกนะครับ เอ้ยไม่ อันนี้ลำกล้องในครับผม ซึ่งอันนี้ก็ซีลแก๊สไว้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่กลับได้ ทำเวลาใส่กลับนะครับ ก็เลื่อนเข้ามาก่อนแบบนี้นะครับ ดันตรงนี้ขึ้นก็สามารถเข้าได้ ปล่อยอันนี้ลงนะครับ แล้วก็ใช้สลักอันนี้ เสียบดามไว้นะครับ ไม่ให้มันแยกออกจากกันนะ อ่า เสียบไว้แบบนี้ โอเคครับ และนี่ก็จะเป็น ลูกสูบนะครับผมที่รับแก๊สออกมาจากแมกกาซีนนะครับ ก็จะมีช่องรับแก๊สอยู่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับ เฟรมล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดลั่นไกครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันดูแน่นหนามากเลยนะ เทียบกับปืน we ตัวอื่นผมว่าบาเรต้านี่เหล็กตรงนี้โคตรหนาเลย ดูแน่นหนาที่สุดแล้วมั้งครับ เนี่ยดูสิ เนี่ยครับ โอเค จุดที่ต้องพ่นซิลิโคนนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมชุดไกนะครับ นกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ สูบด้วยนิดหน่อยครับ ก็ใส่ไปก็ได้ แล้วก็ แมกกาซีนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ วาล์วเติมวาล์วจ่าย แล้วก็โอลิงปล่อยนะครับผม ที่ต้องพ่นซิลิโคน สั้นๆครับ ทีนี้ก็มาประกอบกลับกันนะครับ วิธีประกอบกลับก็เอาท่อชุดท่อนอกทั้งหมดนี้ครับ โอ้ มันติดกันแน่นนะครับ <laughs> มีตัวล็อกมีอะไร อ่ะ ยัดกลับเข้าไปแบบนี้ ครับ ดันเข้า ต่อมานะครับ ก็ใส่ guide rod นะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่า guide rod เนี่ย เราต้องเอามุมแง่งเนี่ยออกไปด้านข้างก่อนนะครับ จากนั้นดันให้ลึกสุดเลย แล้วก็นี่หมุนแง่งเนี่ยเข้ามาตรงเรือนล็อกตรงนี้นะครับ ที่เห็น ค่อยหมุนเข้ามาแล้วปล่อย อ่ะ จนมันเข้าล็อกนะครับ เสร็จ ทีนี้ ดันกลับครับ ทีนี้นะครับ ดูว่าให้มัน เข้ามาตอนนั้นมันจะสุดแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งไปดันสลักตรงนี้นะครับ ให้ดึงแมกกาซีนกลับแบบนี้เลยครับ แล้วเลื่อนตรงนี้กลับ อ่า เรียบร้อยครับผม ถอดประกอบเสร็จสมบูรณ์ครับ ทีนี้เรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับไกกันต่อนะครับ ไกของบาเรต้าเป็นไกเดี่ยวนะครับ ผมไม่ได้เป็นไกสองชั้น หรือว่าไกแผ่นเหมือนก๊อกกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ไกไม่เหมือนกัน แล้วก็ เรื่องของไกก็คือไกนิ่งนะครับ มั่นคงดี ลากได้นิ่มนะครับผม แล้วก็ มันจะทำงานสัมพันธ์กับแผ่นตรงนี้ครับถ้าขยับไก อืมเท่านี้ครับ แล้วก็ น้ำหนักไกนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับกำลังนุ่มกำลัง smooth เลยทีเดียว ถ้าจับปุ๊บออกมาก็จะ smooth นะครับ ส่วนระยะลากไกก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ดูนะครับปึ๊กอ้าว ลั่นครับผม สามารถเซตไกได้เร็วนะครับ แล้วก็ยิงซ้ำได้ค่อนข้างจะเร็ว ไกคมนะครับ อ่ะคม คมจริงๆ คือถ้าจับจุดได้จะรู้ว่าไกมันคมนะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่คมเท่า ซี แซด นะครับ ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิป ซี แซด ก็ฝากชมด้วยนะฮะ <laughs> ครับ เรื่องของไกก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นระบบที่แตกต่างจากปืนจริงนะครับ คือในปืนจริงเนี่ย สมมติว่าคุณขึ้นลำใช่ไหมครับ อ่ะ นกง้างนะครับ มีลูกในรังเพลิง ปุ๊บยิงไป แชะกระสุนไม่ลั่น คุณสามารถเหนี่ยว double action ได้เลยครับ ให้นกง้างเองเลยนะเหนี่ยว อ่า เผื่อมันลั่น แต่ถ้าใน bb gun นะครับผม คือคุณจำเป็นที่จะต้องขึ้นลำให้นกง้างเท่านั้นนะครับ มันถึงจะสามารถยิงปืน แล้วปืนจะลั่นได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณต่อให้มีลูกในรังเพลิง ใส่แม็กแก๊สเข้าไป แล้วคุณเหนี่ยว double action เลย ไม่ลั่นครับ ไม่ลั่นอยู่ดี อ่ะ คุณ สามารถที่จะง้างนกเองได้นะครับผม อ่ะ ไกไกหดสั้นละ อ่ะ แล้วเหนี่ยว ก็ไม่ลั่นอยู่ดีครับ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องขึ้นลำโดย กระชากสไลด์ไปข้างหลังเพื่อให้นกง้างก่อนนะครับ แบบนี้ มันถึงจะสามารถยิงแล้วให้ ลั่นได้นะครับ ทีนี้นกที่ง้างแล้วเนี่ยครับ สมมุติว่ามีลูกในรังเพลิงนะครับ ขึ้นลำอะไรถูกต้องแล้วนกง้าง ถามว่า มีวิธีลดนกไหมคำตอบคือไม่มีวิธีลดนกครับผม คือเราจะใช้วิธีการ safety โดยการใช้นิ้วสองนิ้วนะครับ ดันแผ่น safety ลงนะครับ ถ้าจุดแดงๆแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ จุดแดงๆแบบนี้โผล่ขึ้นมาก็คือปืนพร้อมยิงนะครับ ถ้าแตะก็คือลั่นเลย แต่ถ้าอ๋อซ้ายขวาเคลียร์นะครับ แนวปืนไม่มีคน โอเค แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการ save ปืนโดยที่นกง้างอยู่มีลูกในรังเพลิงนะก็มีวิธีเดียวครับ ก็คือคุณใช้นิ้วสองนิ้วคุณสองนิ้วนะ ถ้าไม่งั้น มันหักนะ ถ้าสมมติว่าเนี่ย ถ้าใช้อย่างนี้บ่อยๆครับ อีกด้านหนึ่งมันจะหักนะครับ <laughs> อันนี้เป็นจุดอ่อน โอเค ใช้สองนิ้วนะครับ กดตรงนี้ลง ดูนะครับ นี่เห็นจุดสีแดงอยู่นะ อ่ะ เราใช้สองมือ กดลง ปึ๊ก อืม ปิดจุด ปิดจุดสีแดงไปแล้ว ทีนี้ถามว่ายิงได้ไหม ยิงไม่ได้ครับผม ไกลวืดเลยครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าจะยิงก็แค่ปึ๊ก ทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อ ตามนี้เลยครับ สำหรับการยิงปั้นเป้าระยะ ห้า เมตรนะครับ ผมเลือกที่จะใช้มุมมองการยิงแบบ first person shooting เพื่อให้ผู้ชมทุกคนเหมือนได้เล็งไปพร้อมกันกับผมเลย แล้วก็จะเห็นประสิทธิภาพมันกันแบบชัดๆ ชมเลยครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันเลยว่าเจ้า Beretta นี่มันมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างนะครับผม เริ่มมาที่ข้อดีกันก่อน ข้อดีของมันนะครับ ก็อันดับแรกเลยคือมันเป็นปืนค่าย we ที่ทนครับ ทนและมีอะไรรองรับเยอะนะครับ ถือว่าทนในระดับหนึ่ง สองก็คือ อ่าด้วยรูปทรงของมันครับ คือมันมองได้ไม่มีเบื่อ ตั้งบนโต๊ะทำงานก็ โอเคนะครับ จะจับจะถืออะไรก็ดูขึ้นมือไปหมดนะครับ ดู ความสวยของมันนั่นเอง สาม สามก็คือ อ่าที่แมกกาซีนนะครับ มันจะมี ตัวให้เราจิกเล็บลงไปครับลึกพอสมควร ทำให้แบบเราเติมลูกได้มั่นคงนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นี้แย่สุดเลย ลองลงมาให้ก๊อกนะครับ มีหลุดบ้างแล้วก็ดีที่สุดก็คือไอ้นี่เลยครับผม แน่นหนามากครับ แล้วก็ ข้อข้อดีข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือไกของบาเรต้าเนี่ย เมื่อเทียบกับปืน ดับเบิลยู อี ตัวอื่นแล้วผมคิดว่าก๊อกกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะนะ ผมคิดว่าบาเรต้าไกมันทำออกมาดีที่สุดแล้วครับผม คมครับ อืม ทีนี้มาข้อเสียกันบ้าง ข้อเสีย อืม เปิด list เลย ข้อแรกนี่ก็คือสีลอกสีตกง่ายนะครับ โดยเฉพาะตรง frame คือสีลอกสีตกเนี่ยเป็นธรรมดาเลย แต่ถ้ามีน้ำยารมดำก็สามารถช่วยได้ครับผมนะ อ่า สีลอกสีตกนะครับ มี มีให้เห็นบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ข้อที่สองครับ คือเวลาปรับ safe เนี่ย บางทีถ้าคนเขาไม่รู้อะซื้อมาปุ๊บเขาจะนิยมแบบปรับข้างเดียวครับ คือแบบนี้ทำแบบนี้ อ่า ก็คือเขาไม่รู้ไงครับ เขานึกว่าปรับด้านไหนก็ได้ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าทำแบบนั้นบ่อยๆเนี่ย อ่า อีกด้านหนึ่งมันจะหัก safe ขวามันจะหักเอานะครับ ก็ต้องใช้ทั้งสองนิ้วครับ คนดูคลิปนี้ก็จะไม่พลาด <laughs> โอเค ข้อที่สามก็คือเสียงเสียง magazine ของบาเร็ตต้าครับ อืม มันจะดูก้องแก้งหน่อยครับ ถ้าเทียบกับกล็อกกับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะเสียงเสียบแม็กอะไร มันจะกระชับแล้วก็แน่นกว่านี้มาก อันนี้มันมีเสียงพลาสติกก้องแก้งขึ้นมานิดหนึ่งครับ ก็นับให้เป็นข้อเสียแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไปเลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือสปริงจอจานครับผม เวลาถอดประกับด้านขวานะครับ ก็มันจะมีสปริงจอจานตัวหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดก็ต้องเอามาใส่ให้ถูกต้อง แต่ถ้ายิงไปยิงไปอยู่ดีไกมันวืดนะครับ ก็เป็นปัญหามาจากสปริงจอจานที่หลุดออกจากบาร์นั่นเองนะครับผมก็สามารถแก้ไขได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็เป็นข้อเสียนี่ข้อเสียข้อสุดท้าย magazine ครับ แม็กมีทั้งข้อดีข้อเสีย magazine เนี่ยเวลาที่กดปล่อยนะครับ กดกดปล่อยแก๊สเนี่ย กรุณาที่จะเอานิ้วไปกด O-ring ปากแม็กเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้น O-ring ปากแม็กมันจะเพเยอหรือดิ้นหลุดออกมาได้ครับผม ส่วนจุดที่ผมชอบนะครับ โดยเสน่หาของบาเรต้าก็คือผมชอบไกของมันนะครับ ชอบไกแล้วก็ชอบรูปร่างรูปทรงของมัน คือยอมรับตอนแรกๆไม่ค่อยชอบหรอก อืม แต่พอยิงไปยิงมาปุ๊บเออชอบ ชอบนะครับ ก็พออยู่ด้วยได้ แล้วก็ข้อที่สองก็คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่ผมไม่ชอบจริงๆกับบาเรต้านี่ก็คือด้ามของมันครับ เพราะว่าด้ามมันใหญ่จริงๆครับ คือขนาดผมมือใหญ่แล้วมันจับก็ยังรู้สึกไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ถ้ากล็อกกับหนึ่งเก้าหนึ่งผมรู้สึกว่าทรงมันจะจับเข้ามือกว่านี้นะครับ อืม แต่โดยรวมๆแล้วก็ถือว่ามีเสน่ห์อีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่มาติดตามและรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย